วันที่ 18 พฤษภาคม พุทธศักราช 2539 ผืนป่าดงดิบอันสลับซับซ้อนของภาคเหนือ เกิดเหตุการณ์ที่สั่นสะเทือนความรู้สึกของคนทั้งประเทศ เมื่อนักศึกษามหาวิทยาลัยชื่อดัง จากกรุงเทพมหานครจำนวน 5 คนได้หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย พวกเขาคือสมาชิกชมรมปีนเขา ภูผาภูฝ่า ที่เปี่ยมไปด้วยพลังหนุ่มสาว อายุระหว่าง 20 ถึง 23 ปี และทุกคนล้วนมีประสบการณ์เดินป่าอย่างโชกโชน สิ่งที่พวกเขาเหลือทิ้งไว้เป็นดูต่างหน้า มีเพียงเต็นท์ร้างหนึ่งหลังที่ตั้งตระหง่านอยู่อย่างโดดเดี่ยว และหมอสนามที่ภายในมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปต้มค้างไว้จนเส้นอืดพอง ไร้ซึ่งวี่แววของผู้เป็นเจ้าของ ความผิดปกติไม่ได้มีเพียงแค่นั้น ภายในเต็นท์ กระเป๋าเป้เดินทางทั้ง 5 ใบถูกจัดวางเรียงรายอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ทรัพย์สินมีค่าอย่างกระเป๋าสตางค์และบัตรประชาชนของทุกคนยังอยู่ครบถ้วน ราวกับว่าพวกเขาเพียงแค่ลุกออกไปทำธุระชั่วครู่ และกำลังจะกลับมา ทุกอย่างดูสงบนิ่งจนน่าขนลุก ทว่า ไม่มีใครกลับมาเลย แม้แต่คนเดียว ปฏิบัติการค้นหาครั้งมโหฬารได้เริ่มต้นขึ้น เจ้าหน้าที่ปูพรมค้นหาทั่วขุนเขา แต่เบาะแสของพวกเขา กลับเลือนหายไปในสายหมอก ในระหว่างการสืบสวน มีพยานปากเอกคนหนึ่ง ให้การถึงเหตุการณ์แปลกประหลาดในคืนก่อนที่พวกเขาจะหายตัวไป พยานเล่าว่าเห็นนักศึกษาทั้ง 5 คน นั่งล้อมวงกางแผนที่ และโต้เถียงกันอย่างดุเดือด ภายในร้านอาหารริมเขา อะไรคือสาเหตุที่ทำให้กลุ่มเพื่อนที่รักใคร่กลมเกลียว ต้องมาขัดแย้งกันในคืนสุดท้าย การสืบสวนดำเนินไปจนถึงทางตัน และในที่สุดคดีนี้ก็ถูกเก็บเข้าสู่แฟ้มคดีปริศนาที่ปิดไม่ลง กาลเวลาล่วงเลยไปถึง 10 ปีในฤดูใบไม้ร่วงปี ยา 2549 นักเดินป่าคนหนึ่งได้ บังเอิญไปพบรองเท้าเดินป่าเก่าคร่ำคร่าข้างหนึ่ง ซุกซ่อนอยู่ในพงหญ้ารกทึบ ลึกเข้าไปในเขตหวงห้ามของป่า มันคือรองเท้าของ ดาว หนึ่งในนักศึกษาที่หายสาบสูญ และที่น่าตกใจยิ่งกว่า คือสิ่งที่ซ่อนอยู่ลึกเข้าไปในรองเท้าข้างนั้น เศษกระดาษแผ่นเล็กที่ถูกห่อหุ้มด้วยถุงพลาสติกอย่างแน่นหนา ข้อความในกระดาษแผ่นนั้นได้เปิดเผยความจริงของค่ำคืนอันมืดมิดที่ถูกปิดตายมาตลอดทศวรรษ ขอโทษนะพี่อาร์ต ทางที่ไม่มีในแผนที่ ชื่อของพี่อาร์ตหัวหน้าทีมถูกระบุไว้อย่างชัดเจน ข้อความสั้นๆนี้มีความหมายว่าอย่างไร การโต้เถียงในคืนนั้นคือเรื่องอะไรกันแน่ และทางที่ไม่มีในแผนที่ ซึ่งพี่อาร์ตเป็นคนเสนอ คือเส้นทางสู่นรกขุมไหน ทำไมวัยรุ่นทั้ง 5 คนจึงไม่มีวันได้หวนคืนกลับมา ย้อนเวลากลับไปสู่ปี 2539 เราจะเดินเท้าเข้าสู่ป่าลึก เพื่อไขปริศนาการหายตัวไปครั้งนี้ หากคุณไม่จดจำพวกเขา ชื่อของพวกเขาจะเลือนหายไปตลอดกาล นี่คือ การรื้อคดีปริศนา วันศุกร์ที่ 17 พฤษภาคม อัน 2539 เวลา 14:30 น.บริเวณหน้าประตู มหาวิทยาลัยชื่อดัง ย่านสามย่าน รถบัสขนาดเล็ก สภาพกลางเก่ากลางใหม่จอดรออยู่ นี่คือการเดินทางเพื่อไปเข้าค่ายฤดูร้อนของชมรมปีนเขา ภูผา ชมรมแห่งนี้ก่อตั้งขึ้นในปี 2530 มีชื่อเสียงเรื่องการพิชิตยอดดอยทั่วประเทศไทยในทุกปิดเทอม แม้จะมีสมาชิกในทะเบียนมาก แต่สมาชิกหลักที่ทำกิจกรรมจริงจังมีเพียง 10 กว่าคนเท่านั้น และในทริปบุกป่าภาคเหนือครั้งนี้ มีผู้ร่วมเดินทางทั้งหมด 5 คน อาร์ต อายุ 23 ปี นักศึกษาชั้นปีที่ 3 คณะบริหารธุรกิจ เขาคือรุ่นพี่ผู้เจนจัด ประสบการณ์ 2 ปีเต็มในการพิชิตภูกระดึง ดอยอินทนนท์ และดอยหลวงเชียงดาว อาร์ตมีบุคลิกของผู้นำที่สมบูรณ์แบบ ละเอียดรอบคอบ แต่ในบางครั้งความมั่นใจในตัวเองที่สูงลิ่วก็ทำให้เขามักจะยึดความคิดของตนเป็นใหญ่ เขาต้องการพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่า เขาคือผู้นำที่พึ่งพาได้ และทริปนี้เขาเตรียมเซอร์ไพรส์บางอย่างไว้ให้เพื่อนๆ ดาวอายุ 22 ปีนักศึกษาชั้นปีที่ 2 คณะวิทยาศาสตร์ สาขาชีววิทยา เธอเข้าร่วมชมรมเมื่อปีก่อนและกลายเป็นกำลังหลักที่ขาดไม่ได้ หน้าที่ของเธอคือการตรวจสอบอุปกรณ์และเสบียง ด้วยความเป็นคนช่างสังเกตและรอบคอบ ดาวมักจะเป็นคนแรกที่เอ่ยปากคัดค้าน หากเห็นว่าสถานการณ์เริ่มไม่ปลอดภัย เอก อายุ 21 ปีนักศึกษาชั้นปีที่ 2 คณะวิศวกรรมศาสตร์ หนุ่มนักกีฬาผู้มีพละกำลังเหลือเฟือ เขาเป็นตัวสร้างสีสันและเสียงหัวเราะให้กับกลุ่มเสมอ ฟ้า อายุ 21 ปีนักศึกษาชั้นปีที่ 2 คณะจิตวิทยา หญิงสาวผู้เงียบขรึม แต่มีความอดทนเป็นเลิศ จิตใจเข้มแข็งไม่แพ้ผู้ชาย และสุดท้าย เก่ง อายุ 20 ปี น้องเล็กเฟรชชี่ปี 1 คณะวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ นี่คือการเดินป่าระยะไกลครั้งแรกในชีวิตของเขา เวลา 15:00 น.ล้อรถหมุนออกจากกรุงเทพมุ่งหน้าสู่ภาคเหนือ บนรถ สมาชิกทั้ง 5 คนได้ทบทวนแผนการเดินทางอีกครั้ง เป้าหมายคือการเดินเท้าจากจุดเริ่มเดิน ขึ้นสู่ยอดดอยสูงสุด แวะพักค้างแรมที่จุดสกัดบนสันเขา และเดินลงกลับมาในบ่ายวันอาทิตย์ที่ 19 พฤษภาคม เส้นทางที่เลือกนั้นถือว่าเป็นเส้นทางมาตรฐาน ปลอดภัย และเป็นที่นิยมในหมู่นักเดินป่าสมัยนั้น ระยะเวลา 2 วัน 1 คืน ถือว่ากำลังพอดี และมีจุดพักเจ้าหน้าที่ป่าไม้คอยดูแล หากเกิดเหตุฉุกเฉิน ต้องเข้าใจว่าในยุคปี 2539 นั้นไม่มี GPS หรือสมาร์ทโฟนให้นำทาง นักเดินป่าต้องพึ่งพา แผนที่ทหารและเข็มทิศเท่านั้น โทรศัพท์มือถือเริ่มมี ใช้แต่สัญญาณในป่าแทบจะเป็นศูนย์ การขอความช่วยเหลือทำได้เพียงวิธีเดียว คือต้องเดินเท้าไปหาเจ้าหน้าที่ เวลา 19:30 น.คณะเดินทางถึงตัวอำเภอเมืองเชียงใหม่ หลังจากแวะทานข้าวเย็น พวกเขาเหมารถสองแถวแดงขึ้นไปยังที่พักโฮมสเตย์ของชาวบ้านใกล้จุดเริ่มเดินเท้า เจ้าของที่พักให้การว่าเมื่อมาถึงเวลาประมาณ 20:30 นั้น พวกเขาก็รีบจัดของทันที เช็คเป เช็คเสบียง เตรียมตัวอย่างขมักเขม้น เวลา 22:00 นอาร์ตเดินมาถามเจ้าของบ้าน เรื่องสภาพอากาศ ซึ่งโชคดีที่กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์ว่าฟ้าจะเปิด เช้าตรู่วันเสาร์ที่ 18 พฤษภาคม เวลา 5:00 น ทั้ง 5 คนตื่นขึ้นมาสูดอากาศบริสุทธิ์ หลังทานข้าวต้มมื้อเช้า เวลา 6:30 น พวกเขาเดินเท้าออกจากที่พักมุ่งหน้าสู่ด่านตรวจอุทยาน เจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่เข้าเวรจำได้แม่นยำว่าทุกคนดูแข็งแรง ร่าเริง และอุปกรณ์ครบครัน บันทึกเวลาลงเขาระบุไว้ว่าเป็นวันอาทิตย์ที่ 19 พฤษภาคม เวลา 17:00 น การเดินป่าเริ่มต้นขึ้นในเวลา 7:30 น ท้องฟ้าแจ่มใส ไร้เมฆหมอก เป็นวันที่สมบูรณ์แบบสำหรับการผจญภัย เวลา 11:30 น พวกเขาพิชิตยอดเขาลูกแรกได้สำเร็จ นักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่ง จากลำปางถ่ายรูปพวกเขาไว้ได้ เป็นภาพสุดท้ายที่เห็นรอยยิ้มของทุกคน ขณะกำลังกินขนม และหยอกล้อกัน เวลา 13:00 น ทั้ง 5 คนออกเดินเท้าต่อ มุ่งหน้าสู่จุดพักแรมที่กำหนดไว้ แต่ทว่า พวกเขาไปไม่ถึงจุดหมายนั้น พวกเขาหายไปไหน เกิดอะไรขึ้นในป่าทึบยามค่ำคืน จากการเดินป่าที่แสนสุขสงบกำลังจะพลิกผันไปสู่โศกนาฏกรรมที่คาดไม่ถึง วันอาทิตย์ที่ 19 พฤษภาคม เวลา 6:00 น เจ้าหน้าที่ประจำจุดสกัดบนสันเขา เริ่มทำการตรวจนับจำนวนนักท่องเที่ยวตามปกติ แต่กลับไม่พบกลุ่มนักศึกษาจากชมรมภูผา ที่แจ้งยอดไว้เมื่อวาน เจ้าหน้าที่คิดในแง่ดีว่าพวกเขาอาจเปลี่ยนแผนหรือกางเต็นท์ที่อื่น ซึ่งเป็นเรื่องปกติของวัยรุ่น ทางบ้านของเด็กทั้ง 5 คนยังคงไม่รู้ระแคะระคาย เวลา 17:00 น ซึ่งเป็นกำหนดการลงเขา ผ่านพ้นไป โดยไม่มีใครมารายงานตัวที่ด่านตรวจด้านล่าง เวลา 19:00 น เจ้าหน้าที่ด่านตรวจเริ่มเอะใจ จึงรายงานสถานการณ์ไปยังหัวหน้าอุทยานแนทแต่ก็ตัดสินใจรอดูสถานการณ์อีกหนึ่งคืน เพราะคิดว่าอาจจะแค่เดินช้า เช้าวันจันทร์ทันที 21 พฤษภาคม เวลา 8:00 น.ประธานชมรมที่มหาวิทยาลัย เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติ เมื่อเพื่อนทั้ง 5 คนไม่มาเข้าเรียน เขาจึงรีบโทรแจ้งผู้ปกครอง เวลา 9:30 น.พ่อของอาร์ตพยายามโทรเข้ามือถือลูกชาย แต่ได้ยินเพียงเสียงตอบรับว่า ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียก เวลา 10:00 น.ครอบครัวของทุกคนร้อนใจจนนั่งไม่ติด และประสานงานไปยังที่ทำการอุทยาน ทันที ปฏิบัติการค้นหาจึงเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ ทีมค้นหาชุดแรกประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ป่าไม้ 8 นาย และอาสาสมัครกู้ภัยท้องถิ่น 5 นายรวม 13 ชีวิต ปูพรมค้นหารัศมี 5 กิโลเมตรจากจุดพักแรม เวลา 15:20 น.การค้นพบครั้งสำคัญก็เกิดขึ้น ห่างจากเส้นทางหลักไปประมาณ 2 กิโลเมตร ในหุบเขาที่เงียบสงัด ทีมค้นหาพบเต็นท์สีน้ำเงินหนึ่งหลังตั้งตระหง่านอยู่ ภาพที่เห็นทำเอาเจ้าหน้าที่ขนลุก เต็นท์ถูกกางไว้อย่างดี ซิปหน้าเต็นท์เปิดอาไว้ แต่ไร้เงาคน ภายในเต็นท์เป้สนาม 5 ใบวางเรียงชิดกันอย่างเป็นระเบียบ เมื่อตรวจค้นภายในเป้ ยิ่งสร้างความงุนงง เสื้อผ้าสำรอง อุปกรณ์อาบน้ำ ขนม ทุกอย่างอยู่ครบ ที่น่ากลัวที่สุดคือ กระเป๋าสตางค์และบัตรประชาชน ของทุกคนยังอยู่ในเป้ ในกระเป๋าของอาร์ตมีเงินสดอยู่หลายพันบาท พร้อมบัตรนักศึกษาของดาวก็เช่นกัน กระเป๋าเครื่องสำอาง และของใช้ส่วนตัวไม่มีร่องรอยการรื้อค้น ด้านหน้าเต็นท์พบหม้อสนามวางอยู่บนเตาแก๊สปิคนิคที่แก๊สหมดไปแล้ว ภายในหม้อมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ต้มค้างไว้ เส้นอืดจนเต็มหม้อราวกับกำลังจะกินแต่มีเหตุให้ต้องหยุดชะงัก ตะเกียงเจ้าพายุวางอยู่ข้างในเต็นท์ในสภาพไส้ตะเกียงไหม้จนหมด หัวหน้าชุดค้นหา ซึ่งเป็นพรานป่าชำนาญทาง ยืนยันว่า ผิดวิสัยอย่างยิ่ง ปกติถ้าหลงป่าหรือหนีสัตว์ร้าย ข้าวของต้องกระจัดกระจาย แต่นี่ทุกอย่างเรียบร้อยเกินไป เหมือนฉากละครที่ถูกเซตไว้ ฝนที่ตกลงมาปล่อยๆชะล้างรอยเท้าไปจนเกือบหมด ไม่พบร่องรอยการต่อสู้ หรือคราบเลือดแม้แต่หยดเดียว เย็นวันนั้น กองกำลังเสริมถูกระดมเข้ามา ทั้งตำรวจตชด และชาวบ้าน รวม 33 ชีวิต แต่เมื่อความมืดเข้าปกคลุม การค้นหาจำต้องยุติชั่วคราว เพราะป่าดงดิบยามค่ำคืนนั้นอันตรายเกินไป วันอังคารที่ 21 พฤษภาคม เวลา 5:00 น.ฟ้าสาง การค้นหาดำเนินต่อ เวลา 10:00 น.ห่างจากเต็นท์ไปราว 500 เมตร พบร่องรอยกองใบไม้แห้ง ถูกกวาดออกคล้าย มีคนมานั่งพัก แต่ไม่พบสิ่งของใดๆ กระทั่งช่วงบ่าย พบหลักฐานชิ้นที่สอง ผ้าเช็ดหน้าสีฟ้าปักลายดอกไม้ ตกอยู่ซอกหินริมลำธาร มันเปียกชื้น และแม่ของดาวยืนยันทันทีที่เห็นรูปถ่ายว่า นั่นคือผ้าเช็ดหน้าของลูกสาว ที่เธอปักชื่อย่อให้ด้วยมือตัวเอง แต่นั่นคือทั้งหมดที่พบ ทั้ง5ชีวิตเหมือนระเหยกลายเป็นไอ ทิ้งไว้เพียงคำถามว่า พวกเขาเดินออกจากเต็นท์ไปทำไม ทำไมถึงทิ้งของสำคัญไว้ และทำไมถึงหายไปพร้อมกันโดยไม่มีใครรอดกลับมา วันพุธที่ 22 พฤษภาคม ล่วงเข้าสู่วันที่ 4 ของการค้นหาตำรวจภูธรภาค 5 ได้ส่งทีมสืบสวนลงพื้นที่สอบปากคำชาวบ้านและร้านค้าระลอกใหม่ เพื่อหาเบาะแสว่าทำไมพวกเขาถึงไปตั้งเต็นท์ในจุดที่ห่างไกลเส้นทางหลักขนาดนั้น เวลา 10:30 น.ตำรวจได้เบาะแสสำคัญจากลุงสมชาย เจ้าของร้านขายของชำและอาหารตามสั่งเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ตรงจุดพักระหว่างทาง ลุงสมชายวัย 60 ปี ผู้คุ้นเคยกับนักท่องเที่ยวมานับ10 ปี ให้การที่พลิกคดี ลุงจำได้แม่นว่า เย็นวันเสาร์ที่ 18 พฤษภาคม เวลาประมาณ1 ทุ่ม กลุ่มนักศึกษา 5 คนนี้แวะมาที่ร้าน สภาพทุกคนยังดูดี ไม่มีใครบาดเจ็บ พวกเขาสั่งผัดกะเพราและน้ำอัดลมมาทาน บรรยากาศดูครึกครื้น แต่จุดเปลี่ยนเกิดขึ้นหลังกินข้าวเสร็จ ลุงสมชายเล่าว่า พวกเขาเอากางแผนที่ทหารออกมาบนโต๊ะ แล้วบรรยากาศก็เปลี่ยนไปทันที ไอ้หนุ่มแว่นตัวสูงๆ ที่น่าจะเป็นหัวหน้าทีม มันชี้ไปที่จุดหนึ่งในแผนที่ แล้วพยายามอธิบายอะไรสักอย่างหน้าตาขึงขัง แต่เพื่อนคนอื่นๆส่ายหัว โดยเฉพาะหนูผู้หญิงคนหนึ่ง คาดว่าเป็นดาว หน้าตาเธอดูเครียดมาก เธอกางมือห้ามเหมือนไม่เห็นด้วย ลุงได้ยินประโยคขาดขาดหายหายจับใจความได้ว่า มันอันตรายนะพี่ ไม่อยู่ในแผนที่นะ เรามีน้องปีหนึ่งมาด้วย ดาวกำลังพยายามเตือนสติอาร์ตเรื่องความปลอดภัย โดยเฉพาะความเป็นห่วงเก่ง น้องใหม่ของทีม การถกเถียงกินเวลาเกือบ 20 นาที สุดท้าย อาร์ตพับแผนที่เก็บ แล้วพูดโน้มน้าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง จนเพื่อนๆเริ่มพยักหน้าอย่างจำยอม เหมือนจะยอมตามใจผู้นำ เวลาประมาณ 2 ทุ่ม พวกเขาจ่ายเงินและเดินออกจากร้านไป แต่แทนที่จะเดินไปตามทางปกติสู่จุดพักแรม พวกเขากลับมุ่งหน้าฉีกออกไปทางหุบเขาด้านตะวันตก ลุงสมชายยังนึกสงสัยว่า ดึกป่านนั้นจะเดินไปทางนั้นทำไม เพราะมันเปลี่ยวมาก ต่อมาเวลา 14:00 น.
มีพยานอีกคนคือ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าหน่วยย่อย ให้การสอดคล้องกันว่า เวลาประมาณ 3 ทุ่ม เห็นแสงไฟฉายกลุ่มหนึ่ง เดินผ่านป้อมยาม มุ่งหน้าลงหุบเขา เจ้าหน้าที่ตะโกนถามว่าจะไปไหน อาตะโกนตอบกลับมาว่า หาที่กางเต็นท์แถวนี้ครับ เจ้าหน้าที่ชวนให้มานอนที่ป้อมก็ปฏิเสธ แล้วเดินหายไปในความมืด ข้อมูลจากพยานทั้งสองปากชี้ชัด คืนนั้นมีการเปลี่ยนแผนกะทันหันที่เกิดจากความต้องการของอาร์ต และแม้เพื่อนจะคัดค้าน แต่สุดท้ายก็ต้องจำยอมเดินตามผู้นำไปสู่เส้นทางมรณะ เส้นทางใหม่ที่อาร์ตดึงดันจะไปให้ได้ คือที่ไหนกันแน่ และทำไมเขาถึงมั่นใจขนาดนั้น วันพฤหัสบดีที่ 23 พฤษภาคม การค้นหาขยายวงกว้างเป็น 10 กิโลเมตร แต่ก็ไร้ผล ความหวังริบหรี่ลงทุกนาที พ่อของอาร์ตเดินลุยป่าตะโกนเรียกชื่อลูกจนเสียงแหบแห้ง แม่ของดาวนั่งกอดเสื้อลูกสาวร้องไห้อยู่ที่ศูนย์อำนวยการ วันที่ 30 พฤษภาคม 10 วันหลังการหายตัวไป ที่ประชุมตำรวจสรุปสถานการณ์ ปมสำคัญอยู่ที่แผนที่ แผ่นนั้น แผนที่ทหารที่พวกเขากางดูที่ร้านลุงสมชาย ไม่ถูกพบในเต็นท์และไม่พบติดตัวใคร ตำรวจเรียกประธานชมรมปีนเขามาสอบสวนเพิ่ม จนได้ข้อมูลที่น่าตกใจ ประธานเล่าว่า เดือนก่อน อาร์ตเคยพูดเปรยๆในวงเล่าว่า เขาไปเจอข้อมูลลับในเว็บบอร์ด สมัยนั้นยุคอินเทอร์เน็ต 56 ขา เพิ่งเริ่มว่ามีน้ำตกปิด หรือหุบเขาลับแล ซ่อนอยู่ในป่าแถบนั้น ซึ่งสวยงามมาก และคนทั่วไปไม่รู้ อาร์ตอยากจะเป็นคนแรกๆ ที่พาทีมไปพิชิต เพื่อสร้างตำนานให้ชมรม นี่คือเบาะแสสำคัญ อาร์ตไม่ได้หลงทาง แต่เขาจงใจ พาเพื่อนออกนอกเส้นทางเพื่อไปยังจุดที่เขาเชื่อว่ามีอยู่จริง โดยอ้างอิงจากข้อมูลในโลกออนไลน์ยุคบุกเบิก วันที่ 31 พฤษภาคม ทีมค้นหานำเครื่องตรวจจับโลหะสแกนพื้นที่รอบเต็นท์อย่างละเอียด เวลาบ่าย 3 โมง ห่างจากเต็นท์ไป 100 เมตรใต้โคนต้นไม้ใหญ่ เครื่องส่งเสียงร้องเตือน เจ้าหน้าที่ขุดคุ้ยใบไม้ออก พบเข็มทิศตกอยู่ เป็นเข็มทิศของอาร์ต สภาพกรอบแตกเล็กน้อย แต่ยังใช้งานได้ การที่เข็มทิศตกอยู่ตรงนี้ แปลว่าพวกเขาอาจจะแวะดูทิศทาง แล้วทำตก หรือเกิดเหตุชุลมุนบางอย่าง การค้นหาดำเนินไปจนถึงสัปดาห์ที่ 3 กำลังพลกว่า 120 นายระดมค้นหาพื้นที่ป่ากว่า 700 ตารางกิโลเมตร ซึ่งกว้างใหญ่ไพศาลเหมือนงมเข็มในมหาสมุทร ป่าดงดิบแถบนี้เต็มไปด้วยหน้าผาสูงชัน ถ้ำลึก และเหวที่มองไม่เห็นก้น วันที่ 10 มิถุนายน การค้นหาครั้งใหญ่ถูกสั่งยุติลงชั่วคราว เปลี่ยนเป็นชุดลาดตระเวนย่อยแทน สร้างความเจ็บปวดให้แก่ครอบครัวอย่างที่สุด พ่อของอาร์ตลาออกจากงาน ทิ้งชีวิตในเมืองหลวง มาเช่าบ้านอยู่ตีนเขาเพื่อออกตามหาลูกชายทุกวัน แม่ของดาวต้องถูกหามส่งโรงพยาบาลเพราะตรอมใจ ฤดูฝนผ่านพ้นไป ฤดูหนาวเข้ามาแทนที่ ป่าเปลี่ยนสี แต่ความจริงยังคงถูกกลืนหายไปในความมืดมิดของขุนเขา ฤดูกาลผันเปลี่ยน จากปี 2539 สู่ปี 2540 41 42 ข่าวการหายตัวไปของ 5 นักศึกษาค่อยๆเลือนหายไปจากหน้าหนังสือพิมพ์ ถูกแทนที่ด้วยข่าวการเมืองและเศรษฐกิจยุคต้มยำกุ้ง สังคมเริ่มลืมเลือน แต่ครอบครัวของผู้สูญหาย ไม่เคยลืมแม้แต่วินาทีเดียว พ่อของอาร์ตผมเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดอกเหลา ใบหน้ากร้านแดดกร้านฝน สมุดบันทึกของเขาเต็มไปด้วยแผนที่ที่วาดเอง ขีดค่าจุดที่เดินหาแล้วด้วยปากกาสีแดง พื้นที่สีน้ำเงินที่ยังไม่ได้ไปเหลือน้อยลงทุกที รองเท้าเดินป่าคู่แล้วคู่เล่าสึกจนขาดคาเท้า พ่อของเอก ล้มป่วยด้วยโรคเส้นเลือดในสมองแตกจากความเครียด กลายเป็นอัมพฤกษ์ต้องมีแม่คอยดูแล ครอบครัวของฟ้าตัดสินใจย้ายไปอยู่ต่างประเทศ เพื่อหนีจากความทรงจำที่เจ็บปวด ส่วนพ่อแม่ของเก่ง น้องเล็กของกลุ่ม เก็บตัวเงียบ ไม่พูดถึงลูกชายอีกเลย เพราะทำใจไม่ได้ เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดเดิมย้ายไปหมดแล้ว แฟ้มคดีกลายเป็นกระดาษเหลืองกรอบอยู่ในห้องเก็บเอกสาร ป่าแห่งนั้นเริ่มมีนักท่องเที่ยวมากขึ้น ถนนหนทางดีขึ้น มีรีสอร์ทผุดขึ้นมา แต่พื้นที่ต้องห้าม ในหุบเขาลึกยังคงเป็นดินแดนลี้ลับเช่นเดิมทุกวันที่ 18 พฤษภาคม พ่อของอาจะกลับไปที่จุดกางเต็นท์จุดธูปบอกกล่าวเจ้าป่าเจ้าเขา ขอให้เปิดทางให้เจอลูก ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพไหนก็ตาม ความหวังดูเหมือนจะริบหรี่ จนแทบมอดดับ ใครจะคิดว่า ความจริงที่ซ่อนอยู่กำลังรอเวลาที่จะถูกเปิดเผยออกมาในอีก 10 ปี ให้หลัง วันที่ 7 ตุลาคม ลา 2549 เวลา 10:30 ณ ป่าลึกที่ไม่ใช่เส้นทางท่องเที่ยว ช่างภาพอิสระวัย 38 ปี ผู้หลงใหลธรรมชาติ ได้ปีนออกนอกเส้นทางเพื่อหามุมถ่ายรูปต้นไม้หายาก เขาไต่ลงไปตามไหล่เขาที่ลาดชันและรกทึบ ห่างจากเส้นทางหลักประมาณ 30 เมตรขณะกำลังเล็งกล้อง เท้าของเขาไปสะดุดเข้ากับวัตถุบางอย่าง เมื่อก้มลงดู เขาก็ต้องชะงัก มันคือรองเท้าเดินป่าสภาพเก่าคร่ำคร่า ตะไคร่น้ำจับจนเขียว แต่ทรงของมันบอกได้ว่าเป็นรองเท้ายุค 90 ด้วยสัญชาตญาณ เขาหยิบมันขึ้นมา น้ำหนักของมันผิดปกติ เหมือนมีอะไรยัดอยู่ข้างใน เมื่อส่องไฟเข้าไปดู เขาพบถุงพลาสติกใส มัดปากแน่น ยัดไว้ลึกสุดตรงปลายเท้า เขาค่อยๆ แกะถุงพลาสติกที่เปื้อนฝุ่นดินออกมา ภายในมีกระดาษสมุดฉีกแผ่นหนึ่งพับอยู่ เมื่อคลี่ออก ลายมือหวาดๆที่เขียนด้วยปากกาลูกลื่นสีน้ำเงินก็ปรากฏขึ้น ขอโทษนะ พี่อาจ ทางที่ไม่มีในแผนที่ ประโยคสั้นๆ นี้ทำให้ขนแขนของเขาลุกชัน มันไม่ใช่ขยะ แต่มันคือสสารสั่งเสีย เขาจำชื่อ พี่อาร์ตได้ลางๆจากข่าวเก่าเมื่อ 10 ปีก่อน เขารีบนำหลักฐานนี้ส่งให้เจ้าหน้าที่อุทยานทันที ตำรวจรุดมาที่เกิดเหตุ รองเท้าครั้งนั้นถูกยืนยันว่าเป็นของ ดาว เบอร์ 38 รุ่นยอดนิยมของผู้หญิงในยุคนั้น ด้านในลิ้นรองเท้า มีรอยปากกาเขียนชื่อจางๆว่า ดาว กองพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบกระดาษโน้ต พบว่าลายมือเป็นของดาวจริง น้ำหนักการกดปากกาและลักษณะตัวอักษรที่สั่นไหว บ่งบอกว่าคนเขียนอยู่ในสภาวะกดดันหรือหวาดกลัวอย่างสุดขีด หรืออาจจะกำลังบาดเจ็บ ข้อความ ทางที่ไม่มีในแผนที่ คือกุญแจสำคัญที่ไขปริศนาทั้งหมด มันยืนยันว่าสิ่งที่อาร์ตพยายามจะพาเพื่อนไปในคืนนั้น คือเส้นทางที่ไม่มีการรับรอง และดาวรู้ตัวว่าเธออาจจะไม่รอด จึงเขียนข้อความนี้ใส่ถุงพลาสติก ยัดไว้ในรองเท้า เผื่อว่าวันหนึ่ง หากร่างของเธอเน่าสลายไป อย่างน้อยรองเท้าข้างนี้อาจจะลอยน้ำ หรือมีสัตว์คาบไปจนมีคนมาพบ เจ้าหน้าที่ระดมกำลังค้นหาจุดที่พบรองเท้าอีกครั้ง เป็นเวลา 3 วันเต็ม แต่ก็ไม่พบชิ้นส่วนกระดูกหรือสิ่งของอื่นใด กาลเวลา 10 ปีกระแสน้ำและดินถล่ม คงพาทุกอย่างจมลึกหายไปในธรณีสาร ตุลาคม 2549 การค้นพบรองเท้าทำให้คดีถูกรื้อฟื้น ตำรวจสืบสวนยุคใหม่ที่มีความรู้ด้านไอที เริ่มตามรอยคำให้การของประธานชมรมเรื่อง กระทู้ในอินเทอร์เน็ต ทีมสืบสวนขุดคุ้ยฐานข้อมูลเก่าของเว็บบอร์ด เดินป่ายุคแรกเริ่ม จนไปเจอกระทู้หนึ่งตั้งเมื่อเดือนเมษายน 2539 หัวข้อ Unseen แดนสนธยา หุบเขาลับที่คนไม่รู้จัก โดย user ชื่อ Mountain King เนื้อหากระทู้บรรยายถึงหุบเขา ลึกทางทิศใต้ของดอยที่สวยงามราวกับสวรรค์ มีน้ำตกซ่อนอยู่ แต่ไม่มีเส้นทางเข้าถึง ต้องใช้วิธีเดินตัดป่าเข้าไป และที่สำคัญ ในคอมเมนต์ มีคนใช้นามแฝงว่า Echo Art คาดว่าเป็นอาร์ตเข้าไปตอบว่า เดือนหน้าผมจะพาทีมไปพิชิตครับ ขอบคุณสำหรับข้อมูล ตำรวจนำข้อมูลนี้ไปปรึกษานักธรณีวิทยาและพรานป่าอาวุโส ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า พื้นที่พิกัดนั้นคือ หุบเหวนรก มันเป็นพื้นที่ดินอ่อน ริมหน้าผาหินปูน ที่พร้อมจะถล่มได้ทุกเมื่อ หากมีฝนตก และบันทึกกรมอุตุ ยืนยันว่า คืนวันที่ 17 พฤษภาคม 2539 มีฝนตกหนักในพื้นที่นั้น จิ๊กซอว์ทุกชิ้นถูกต่อจนครบ อาร์ตเชื่อข้อมูลในเน็ตด้วยความมั่นใจ เขาพาเพื่อนเดินตัดป่าในคืนวันที่ 18 ไปตั้งเต็นท์ในจุดที่ใกล้น้ำตก วันรุ่งขึ้น 19 เขาขอพ่อขอน ค่ะ พวกเขาทิ้งสัมภาระหนักไว้ที่เต็นท์เพื่อจะเดินตัวปลิว ไปดูน้ำตกแล้วกลับมา แต่หารู้ไม่ว่าดินที่นั่นชุ่มน้ำจากฝนเมื่อ2 วันก่อน พฤศจิกายน 2549 ตำรวจสรุปสำนวนปิดคดี โดยจำลองเหตุการณ์สังเขปได้ดังนี้ เช้าวันที่ 19 พฤษภาคม อาร์ตนำทีมเดินลงสู่หุบเขาตามลายแทง ดาวพยายามทัดทานแต่ไม่เป็นผล เมื่อเดินลึกเข้าไป พื้นดินที่ดูเหมือนมั่นคงกลับเป็นเพียงหน้าดินบางๆ ที่ปกคลุมโพรงหินด้านล่าง วินาทีแห่งหายนะ อาจเกิดขึ้นชั่วพริบตา ดินถล่ม หรือหินสไลด์ กวาดเอาร่างของทั้ง 5 คนร่วงหล่นลงสู่ก้นเหวลึกที่ไม่มีใครเข้าถึง ดาวอาจจะเป็นผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวในตอนแรก หรืออาจจะบาดเจ็บสาหัส และติดค้างอยู่ ณ จุดใดจุดหนึ่งที่ขยับไปไหนไม่ได้ เธอรู้ตัวว่าวาระสุดท้ายกำลังมาถึง เธอจึงฉีกกระดาษสมุดที่ติดตัวมา เขียนข้อความสุดท้ายด้วยมือที่สั่นเทา ขอโทษนะ พี่อาร์ต ทางที่ไม่มีในแผนที่ เธอห่อมันอย่างดี ยัดใส่รองเท้า แล้วอาจจะถอดรองเท้า นั้นวางไว้ในจุดที่น้ำน่าจะพัดพาไปถึง หรือสัตว์ป่าอาจจะคาบรองเท้าข้างนั้นขึ้นมาทิ้งไว้ข้างบนในเวลาต่อมา รายงานสรุปว่า เป็นอุบัติเหตุจากภัยธรรมชาติ และการตัดสินใจที่ผิดพลาด การแถลงข่าวปิดคดีสร้างความสะเทือนใจไปทั่วประเทศ พ่อของอาร์ตหลับฟังด้วยน้ำตาหนองหน้า เขาไม่โทษลูกชาย แต่โทษชะตากรรมและความประมาทของวัยหนุ่ม แม่ของดาวกอดรองเท้าข้างนั้นไว้แน่บอก เหมือนได้กอดลูกสาวเป็นครั้งสุดท้าย อย่างน้อยลูกของเธอก็ได้ทำหน้าที่ จนวินาทีสุดท้าย คือการส่งข่าวกลับมาบอกทุกคน ปัจจุบัน อาเตอร์ 2568 ผ่านไปแล้วเกือบ 30 ปี ร่างของนักศึกษาทั้ง 5 ยังคงหลับไหลอยู่ ณ ที่แห่งใดแห่งหนึ่งในหุบเขาลึกแห่งนั้น เป็นส่วนหนึ่งของผืนป่าตลอดกาล รองเท้าข้างนั้นและเศษกระดาษถูกเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์กรมตำรวจ เพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนใจนัก ว่าธรรมชาติยิ่งใหญ่และน่าเกรงขามเสมอ อย่าท้าทายอำนาจของป่าด้วยความประมาท และทางที่ไม่มีในแผนที่ อาจจะเป็นทางที่ไม่มีวันได้กลับออกมา ขอไว้อาลัยแด่ดวงวิญญาณของอาจ ดาว เอก ฝ่า และเก่งมาน ที่นี้นี่คือ การรื้อคดีปริศนา